<coughs> มา อันนี้เป็น ตอนที่ผมเล่น support แล้วก็ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมเจอ เขาเรียกว่าอะไร กอเลียสไหม rank ราชัน อันดับที่34กับราชัน จอมราชันที่ไม่มีอันดับกับอันดับที่34นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าไอ้จอมราชันที่มันไม่มีตัวเลขเนี่ย มันคือยังไงนะ เพราะปกติผมไม่ค่อยได้ติดตามเท่าไหร่ไง เขาอาจจะอันดับสูงไปมันเลยไม่มีตัวเลขหรือเปล่า ผมเคยเห็นมากสุดคืออันดับที่99อ่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ คราวก่อน ซีซั่นที่แล้วอะที่เขาเล่นฮักอะ ฮักฟาร์มด้วย <laughs> อันนี้จะให้ดูตั้งแต่แบนเลย เอ้า ทำไมมันไม่โชว์ตัวที่แบนวะ งั้นเราข้ามไปเลยไหม ข้ามไปเลยแล้วกันเนาะ ผมไม่รู้ว่ามันสลับฝั่งยังไงวะ สลับฝั่งไม่เป็นเหมือนกัน สลับไปเป็นฝั่งตัวเองไม่ได้ เนี่ย ทีมนู้นก็มีจอมราชันนะ แต่ว่าทีมผมแม่งมีอันดับ 3-4 ด้วย ทีมผมนี่ตัวค่อนข้างจะได้เปรียบเยอะเลยนะ เพราะว่า ทีมเขาแบบเล่นแมกนีโต้ไง ซึ่งแมกนีโต้เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันเก่งหรือเปล่านะ เท่าที่ผมดูแล้วระยะมันจะไกลมันก็ไม่ไกล มันจะแรงมันก็แรงไม่สุด ก็เลยนั่นแหละ อันนี้ผมมัวแต่พิมพ์นะ ไม่ได้ดูเพื่อน เพื่อนตายฮาเลย <laughs> ก็ต้องถ้าเพื่อนได้ดูคลิปนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ มัวแต่ เฮฮามอยกับ เพื่อนแรงราชันอยู่ มัวแต่ตกใจจอมราชันไง ถึงจะเจอบ่อยก็เถอะ แต่ก็ยังตกใจอยู่ดีนะ เพราะว่าผมเพิ่งแรง <laughs> กำเนิดดวงดาวอยู่เลยอะ เจอจอมราชันมันก็ยังไงยังไงอยู่อะ รอบนี้ผมเล่น ไม่ใช่ support ดิ เอามันเป็นอะไร เขาเรียกว่าเอาตัว support มาเล่นเลนกลางนะ เพราะแต่ว่ามันเล่นได้นะครับ มาเล่นเลนกลางเนี่ย มันยืนเลนได้นะ
Enemy hero missing. Protect ally turret. Enemy hero missing.
ตัวมันค่อนข้างจะ เป็นตัวที่ยืนเลนได้ค่อนข้าง strong ระดับหนึ่งเลยนะ ถ้าเล่นเป็นอะ แทบจะไม่โดนกดเลยนะครับ เพราะว่า ต่อให้โดน กดเนี่ย มันก็ regen เลือดได้เรื่อยๆอะ รีเลือดได้เรื่อยๆ มันก็เลย ไม่ต้องกลัวอะไรเนี่ย เห็นไหม มาปุ๊บเราก็ control จิตใจเขาปุ๊บเราก็แปะ skill 2รีเลือดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้ฮะ ถ้า mana เราไม่หมดก่อนนะ แต่ว่ายืนเลนเนี่ยไม่ต้องห่วงเพราะว่า mana เนี่ยมีใช้แน่นอนนะครับ ถ้ายืนเลน แต่ว่าถ้า support เนี่ยต้องรอของหน่อยนึง รอของรี mana
Retreat.
อันนี้เขาอึดนะฮะ เอาไม่ลง
Retreat. Attention, enemy hero missing.
คือบางคนอาจจะถามว่า เอ้ยพี่ทำไม ไม่อัดตอนที่เล่นมาให้ดู คือเพราะว่ามันเป็นแรงไงฮะ ผมเลยไม่อัดตอนเล่น ไม่งั้นเนี่ยมันจะชิบหายทีมอะครับ ถ้าเกิดว่ามันแหลกขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่สวยมากๆนะครับ
Enemy hero missing. Enemy hero missing.
อันนี้แบบ เพื่อนเล่นดีมากเลยนะ เกมเนี่ย ก็นะแรงเทพๆกันทั้งนั้นเลยอะ <laughs> มันเลยทำให้เล่นง่ายเนาะ ทำให้เรายืนง่ายมากเลย แล้วก็ มันก็เลยจบไวนะครับ แต่มีอีกเกมหนึ่งที่เจอจอมราชันเหมือนกันนะ แต่ว่าจบนานมากครึ่งชั่วโมงอะ อันนั้นขี้เกียจถ่าย เล่นหมอแปลกด้วย แต่เกมโคตรตึงเลย
Assemble. Double KO. Assemble. Retreat. Assemble. Assemble.
อันนี้ spoil นะฮะ คือเกมนี้เหมือนผมไม่ค่อยได้ทำอะไรมาก แต่ว่าดันได้ MVP เฉยเลย
Attack.
<laughs> มันจะไป เขาเรียกว่าอะไร โชว์ฝีมือตอนช่วงแบบ ท้ายๆอะไรนู่นอ่ะ <laughs> อันนี้เพื่อนมายืน up gem ยืน up gem โชว์ฮัก <laughs> ดีนะเพื่อนเติมทัน แต่ว่าทิ้งออกไม่ทันนะฮะ โดนไล่มาตั้งแต่นู่น
Enemy hero.
ก็เลยต้องล่วงไป
Protect ally turret.
แต่ก็ยังดีที่ตามเก็บ2คนนี้ได้นะ
Hero has been defeated.
ตามเก็บแอนแมนกับ
Ally turret has been
อะไรนะ
protect.
ไอเหล็ก ไอแม่เหล็ก ชื่ออะไรไม่รู้ลืมไปละ แมกนีโต้ เออ แม่
Hero has been defeated.
อันนี้เขาเป็นฮักนะฮะ เราเลยเล่นได้เรื่อยๆเขา
An allied turret has been destroyed.
ไม่มี mobility อยู่ละ เพราะเขาใช้ ulti กระโดดเข้ามาแล้วนะครับ
Protect allied turret.
เราใช้ skill 3ปา
Enemy hero missing.
control จิตใจไปแล้วก็ใช้2แปะไว้แล้วก็ดูดเลือดเขาเล่นได้เรื่อยๆนะ
Attack. Attack Leviathan.
แถมเพื่อนเยอะมากเลยไม่ต้องกลัวนะครับ แป๊บหนึ่งนะเพื่อนเราอัดมาเวล อยู่แป๊บ
Enemy hero missing.
อ๋อเสียงเบาเหรอ ไฟนี้ก็ชนะอีกตามเคยนะ <laughs> เพื่อนเทพ งานนี้เกือบแพ้ ตายด้วย
Protect allied turret.
นะ แล้วแต่ Valorant ก็ได้นะเพื่อน หรือว่าจะเล่น Apex อะไม่มีคนเล่น Valorant นี่หมูแดงก็ไปไหนก็ไม่รู้
Hero has been defeated.
Apex ก่อนก็ได้
Attack Leviathan. Hold on, I'll support you. Enemy hero missing.
เขาไม่ได้มีไฟกันตรงนี้หรออ๋อ
Enemy hero missing.
มาดูตัวผมต่อ
Enemy hero missing. Attack. Retreat.
อันนี้คือผม ไม่ทันเห็นนะ
Enemy hero missing. Hold on, I'll support you.
<laughs> เพื่อนบอกเอาเสือแต่ผมจะเดินขึ้นบนเฉยเลยเกือบมาเติมเพื่อนไม่ทันละ
An enemy hero has been defeated.
ยังดีที่ได้ฮักอยู่นะเขาใช้ skill หมดไปแล้ว แต่ว่าแบบเขาอึดไม่พอเนาะของตามอ่ะก็เลยต้องโดนลุมกระทืบตายไป คืออีโบนี่เมาเนี่ยไม่ตัวมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะถ้าเล่นเป็นเนี่ยมันก็เก่งมากแหละแต่ว่าต้องมีเพื่อนที่โซนดีด้วย คือถ้าเพื่อนยืนโซนดีๆอ่ะเราก็เล่นได้แต่ว่าถ้าเพื่อนโซนไม่ดีอ่ะถ้าเราออกของเวทล้วนเนี่ย มันยืนไม่ได้นะ เป็นอะไรที่แบบ โคตรนรกบอกเลย
Victory streak.
เนี่ยอันนี้สู้สตาร์ลอร์ดไม่ได้นะครับ
Ally turret.
ตัวมันเป็นตัวที่สู้สตาร์ลอร์ดยากมากเพราะสตาร์ลอร์ดมันไวปา skill ไม่ทัน skill อีโบนี่มอลมันช้า เกิดบวกตรงๆอ่ะยาก
Attack enemy turret. Protect ally turret.
แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ย คิงมันมาช่วยนะ
Attack.
เราเลยสิงเพื่อนแล้วก็เข้าไปเก็บเขาได้นะครับ นายทำเป็นเล่นไปเราได้ M ด้วยนะเพื่อน เล่นกับแรงกำเนิดราชันอันดับ34ได้ M ด้วยนะเพื่อน ก็ไม่มีอะไรมาก ฟาร์มไปนะฮะ คือเล่นแรงไม่ต้องรีบดันนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีสตาร์ลอดอะไรเงี้ย ก็ไปแยกดันเองได้นะ เพราะว่าตัวมันเป็นตัวที่ดันป้อมไวมาก แต่อันนี้มัน คือทีมผมเขาส่วนใหญ่จะเน้นเป็น teamfight ไง คือถ้าไม่ใช่ teamfight <laughs> ไปแยกตีเองเนี่ยมัน เล่นยากนะฮะ เพราะว่าเจอใครก็ ลำบากอะ่ะ คือถ้าเจอแกมบิดก็โดนแกมบิดยิงฟรีตายได้นะฮะ เพราะว่า มันเก็บไพ่เอทยิงทีหนึ่งนี่คือล่วงอะ่ะ นี่อันนี้คือเราควบคุมจิตใจเขาแล้วก็ <laughs> สิงเพื่อน
Protect Allied turret. Protect Allied turret.
นี่คือถ้าเขามาปุ๊บเราก็ควบคุมจิตใจไปแล้วก็แปะ skill 2แล้วก็กระโดดเข้าเพื่อนไม่ก็กระโดดเข้าทีมนู้นไปก็ได้นะ คือถ้าไม่ชัวร์ก็กระโดดเข้าเพื่อนนะ ชัวร์สุด
Allied turret.
เพื่อนจะได้เกาะเราก็ได้วิ่งไวด้วย นี่อันนี้ไม่ทันนะโดนไพ่ ปาหน้าแตก
Destroyed. An allied turret has
เข้าสิงทานอสไม่ทันนะโยน skill ช้าไปหน่อยนึง
Incredible.
แกมบิดกระโดดมาปาไพ่ โบ๊ะเดียวนี่คือล่วงเลยนะฮะ เราออกเวทไง ทานอส
An allied turret has been destroyed.
สิงทานอสไม่ทัน
An allied turret is under attack. Retreat.
ก็ไม่มีอะไรมากฮะ รอ regroup กันใหม่ รอผมเกิดมาเติม เรายังไม่ได้เข้าเลยเพื่อน รอแป๊บนึง จะจบแล้วเนี่ย อีก1 นาทีก็อัดเสร็จละ
An allied turret has been destroyed.
นี่เราก็สิงเพื่อนไปนะครับ สิงเพื่อนเสร็จปุ๊บก็กระโดดออกมา สิงเพื่อนแล้วก็กด skill ให้หมดนะฮะ พอกด skill หมดปุ๊บก็กระโดดออกมาแล้วกด skill ต่อ ตัวมันไม่ค่อยมีอะไรเยอะ
Lure them there. I'll surprise them. Protect Allied turret.
สิงเพื่อนสิงทีมนู้น คือถ้าจังหวะดีก็กระโดดเข้าทีมนู้นได้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ชัวร์ พยายามกระโดดเข้าเพื่อนนะ สิงเพื่อนเอาชัวร์สุดแล้ว เพราะว่าไม่งั้นนี่ กระโดดเข้าทีมนู้นสุ่ม4สุ่ม5นี่ ตายได้นะ เพราะเราตัวไม่ได้หนาแล้วเราออกของเวทนะ ใช่ครับใช่ เนี่ยอีโบนี่เมา ตัวมันเป็น support ก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าออกของเวทมันก็เป็น mage ดีๆได้เลยนะ ดู damage ดิ เยอะสุดในทีม มีแถมมีรีเลือดด้วยนะ ใครจะหยิบไปเล่นเป็นตำแหน่ง mid lane ก็ได้นะครับ แต่ว่าบางทีถ้าเกิดว่าจะมีเพื่อนเล่น mid อยู่แล้วก็ ให้เพื่อนเล่นไปเถอะ <laughs> คืออีโบนี่เมาจะหยิบมาได้ก็ต่อเมื่อมีทีมที่ มีตัวยืนเยอะๆนะครับ มีตัวยืนมีตัวล้วงเยอะๆอะไรเงี้ย มีตัวอึดๆให้เรายืนเล่นอะ แล้วก็ให้เราสิงอะ แต่ว่าถ้าทีม มีแต่ทีมบางๆ บางทีมันก็เล่นยากนะ เพราะว่า เราสิงใครไม่ได้เลย สิงคนนั้นก็โดน skill สาดตาย สิงคนนี้ก็โดนสาดตาย แล้วก็ตายเป็นเพื่อนมันอะไรเงี้ย มัน บางทีมันก็ไม่ได้อะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ อันนี้มาอัดให้ดูเฉยๆ เพราะว่า เจอ กำเนิดดวงดาวอันดับที่34ด้วยไง ก็เลยอยากให้ดูว่า เขาเล่นกันยังไง แต่ว่าเขาเล่นดีมากเลยนะ อันดับ 34 เนี่ย จากกำเนิดดวงดาวอีกคนนะ ธานอส ก็เล่นดีมากเลย บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าถ้าเกิดว่าเจอ กำเนิดดวงดาวอีก แล้วก็ถ้าเล่นแล้วไม่แพ้เนี่ย ผมจะ อัดคลิปมาให้ดูนะ แต่ว่าถ้าแพ้นี่ไม่อัดอะ <laughs> มันมีอยู่ เกมหนึ่งด้วยที่เล่นแล้วแพ้แม่งเหี้ยมาก แต่ว่ามันเจอแค่แรงราชันเอง ไม่ใช่จอมราชันอะ พวกเมื่อกี้พูดกำเนิดดวงดาวใช่ไหมวะ ถ้าเจอจอมราชันอันดับดีๆ ไออันดับเยอะๆอีกนะ เดี๋ยวผมอัดมาให้ดูนะ ถ้าชนะนะ ช่วงนี้ถ้ากดดึกๆอ่ะ แล้วอยู่แรงกำเนิดดวงดาวหรือแรงราชันอะไรเงี้ย มันจะเจอจอมราชันบ่อยมากนะ <laughs> เมื่อคืนผมก็เจอไป2เกมเลย บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ ไปกด3เกมอ่ะ เจอ2เกม สุดยอดไปเลยเมื่อคืน <laughs> บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า